ทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ได้มีการมอบบ้านให้ผู้ยากไร้ครับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ ที่บ้านเลขที่ 75 นะครับทับ5หมู่ที่ 6 ตำบลเมืองน้อยอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายนพพงษ์พราดิไสยครับรองผู้ราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบบ้านโครงการซ่อมสร้างบ้านครัวเรือนเปราะบางทางสังคมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ให้แก่นางใสนะครับจันละออซึ่งกองพันทหารปืนใหญ่ที่106ครับกรมทหารปืนใหญ่ที่6ได้จัดกำลังพลของหน่วยเข้าดำเนินการนะครับก่อสร้างจนแล้วเสร็จโดยได้รับงบประมาณจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับส่วนราชการจิตอาสาและประชาชนในพื้นที่ในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านให้กลุ่มเปราะบางที่ประสบปัญหาด้านที่อยู่อาศัยได้มีที่อยู่อาศัยนะครับที่เหมาะสมและก็ปลอดภัยซึ่งสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลลดความเหลื่อมล้ำของสังคมการสร้างโอกาสเข้าถึงบริการของรัฐ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในด้านปัญหาด้านที่อยู่อาศัยซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัย4ที่สำคัญของชีวิตมนุษย์นั่นเองครับ